สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวัฒนาพรมีสกุลถาวรค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
รู้สึกอย่างไรที่จะมีการถวายสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วไทยคะ
รู้สึกว่าเป็นบุญบุญใหญ่ที่ปลื้มมากค่ะ และรู้สึกยังยังปลื้มขนลุกไม่หายแล้วจนป่านนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำบุญนี้ร่วมบุญไปแล้ว สี่หมื่น บาท เอาบุญมาฝากทุกท่านค่ะ
สาธุค่ะ ทำหน้าที่อะไรในวันงานบ้างคะ
ก็จะรับบุญถวายภัตตาหารเช้าค่ะ คงต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามที่จะมาเริ่มงานบุญ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาว่างก็จะถวายภัตตาหารเพลด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกยินดีมากเลยกับงานบุญนี้ งานนี้เป็นบุญใหญ่มากๆนะคะ เป็นบุญที่จะทำให้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาไปทั่วประเทศไทยเลย เพราะว่าเราได้นิมนต์พระมาจากทั่วประเทศทุกวัด ก็เป็นโอกาสบุญที่หาได้ยากมากๆ ที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสทำ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญนี้ด้วยกันนะคะ